บ่าวสาวป้ายแดงไม่คิดเรื่องมีลูกแล้วโฟกัสเที่ยวรอบโลก เห็นตรงกันไม่พร้อมมีลูก ต้นรักสุขงอมควงแขนเข้าพิธีแต่งงานกันไปหมาดๆสำหรับคู่รักเจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่พงศิรี หลายคนก็รุ้นเป็นแฟนกันมานาน 11 ปีแล้ว แต่งปุ๊บจะมีข่าวดีเรื่องทายาทเลยหรือเปล่า เรื่องนี้ปูไข่บอกว่ายังครับขอเที่ยวก่อน อัดอั้นมานานแล้วเก็บตังค์ทุกบาททุกสตางค์เพื่อมาจัดงาน ตอนนี้ขอสัญญากับเจี๊ยบเลยว่าจะเที่ยวให้กระจายเลย ถามว่าจะเที่ยวไปอีกกี่ปี เจี๊ยบบอกว่าเที่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เที่ยวจนกว่าจะไม่มีแรง ยังอยากไปอีกหลายที่ แต่มันจะต้องใช้แรงในการท่องเที่ยว เรื่องลูกหนูว่าหนูไม่พร้อมแล้ว รู้สึกว่ากระดูกมันจะพรุน ในใจตอนนี้ไม่ได้คิดอยากจะมีลูกแล้ว ไปเที่ยวดีกว่า ส่วนแพลนฮันนีมูนทั้งคู่มองว่าทุกวันก็เหมือนการฮันนีมูนกันอยู่แล้ว และในวันคริสต์มาสปีนี้ทั้งคู่ก็จะควงแขนกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ